ครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปยอดกันสำหรับวันนี้นะครับ ได้กี่ตัว ที่ไปจับออกให้ชาวนามานะครับ นี่ตัวนะ หนึ่งตัวนะครับ สองตัว สามตัวนะครับ สี่ตัว ห้าตัว นี่ตัวที่ห้า ตัวที่หก มันดื้อนะครับ มันดื้อ ตัวที่หก อันนี้ก็ตัวที่เจ็ด ไม่ได้ นั่นน่ะ ได้ยัง ก็นะ ตัวที่ 7 นะ ดูตัวกัน เนี่ย นี่ตัวที่ 7 นะครับ สำหรับวันนี้ โอเค วันนี้ก็สรุปยอดเลย ไปจับงูออกให้ชาวนามาได้ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุกไลค์ที่ให้กำลังใจ A Music หรือว่าคนเอาถ่านนะครับ เป็นภารกิจไปจับงูออกให้ชาวนาวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับ